กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมสังโฆในช่องสังโฆ Channel x2 ครับมาทุน180หลังจากห่างหายไปนานพอสมควรนะครับมากลับมาแล้วกับวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับไม่ใช่วันหยุดเดียววันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับสำหรับวันพ่อนะครับ ก็ใครมีพ่อมีแม่ก็ นั่นแหละก็รักพ่อรักแม่มากๆนะครับผมจัดมาหน่อยครับ bet 4นะครับใครชื่นชอบฝากไลค์แชร์ด้วยใครเข้าใหม่นะครับนะอย่าลืมกดติดตามครับคอนเซปต์ตรงนี้ทุนหลัก10หลักร้อยแตกพันอยู่นะครับฝากไม่เกิน5รอบนะจ๊ะ ลมหนาวก็เริ่มมาแล้วนะครับหนาวสลับร้อนงงๆอยู่เหมือนกันนะครับมาดูกันซะหน่อย4จะ 100% ได้หรือเปล่าครับสวยครับ K มาช่อง2ไม่เข้าครับสวยแจ่มบายเชื่อมติดอย่างนี้ก็ 100%นิดๆครับโอ้โห 40.20 combo หน่อยไหมจ้า มาต่อครับคิว ไม่เข้าครับ มาดูสิรอบที่2นะครับทุน180ครับมาดูดีว่าจะมาหรือเปล่า bet 8ไป bet 8จะแตกพันหรือไม่ จะมาหรือเปล่าขอไหลลงมาครับ ไม่เข้าครับผม ยังไงสาวถ้ำ scatter ว่าอย่างไรครับ นิ่งเกินสวยครับเลื่อนต่อครับ 100% ยังไม่มายังไงสาวถ้ำครับจบไหม โอ้โหยังนิ่งอยู่สวยครับขอเคมา โอ้โหยังนิ่งอยู่ครับ โอเคมีลุ้นครับ A มาหน่อยช่องแรกมาครับผมเกินไป เกินไปสาวถ้ำโอ้โหช่วงนี้ก็อย่างว่านะครับ ต้นเดือนก็เกลือๆอยู่เนาะ ก็ระมัดระวังด้วยผมอาจจะแจกทุนช่วงกลางๆเดือนนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์แชร์ติดตามไว้เลยนะครับนั้นจะได้ไม่พลาดกิจกรรมหรือการประกาศ รางวัลผู้โชคดีหรือกิจกรรมต่างๆนะก็ติดตามไว้ด้วยครับผมลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างเขาร่วมรอไว้เลยครับ6หมุนมา จะ 100% หรือเปล่าเคไปก่อนครับมีลุ้นติดต่อพี่เขียวมาช่อง3สวยงามโอ้โหมาครับ 1.2.80K มาหน่อยไหมไม่เข้าครับผม big win ไปก่อนครับ185โอ้ยมาดีจัดครับ bet 8นะครับ ตอนนี้ดีดขึ้นมาเป็น350นะเกือบเท่าตัวนะเพื่อนๆจริงๆเพื่อนๆสามารถหยุดแล้วทำกำไรได้เลยนะครับนะ ใครอยาก safe safe ชัวร์ๆนะครับไม่ต้องขยับ bet ถึง bet อันนี้หรอกเชื่อผม bet 20อ่ะ ก็อาจจะมีหลายรอบหน่อยอู้สวยครับพี่ม่วงอ่ะโอเคขอ K ช่องแรกมา อย่างไงครับสวยงาม K ช่องแรกมาครับผม มาหน่อยไหมครับจาน K 100% ครับดอกนี้สวยงามครับ416ครับผมบึ้มบั้มซัมเบ้ของแท้ครับแตก 1,400ครับโอ้โห bet 8ของจริง เฮ้ยเกินไป เกินไป ยังไงครับ K 100% ครับหมายติดอย่างนี้พี่เขียวยิ้มแฉ่งครับโอ้โห124ครับโอ้โหมาแล้วครับผม มาดิจานโอ้โหของจริง ตอนนี้คูณ28แล้วครับหนักๆเน้นๆครับ bet 8แตกพันครับ โอเค ยังไง ยังไงหนึ่งหมุนสุดท้าย 100% มานิดนึงอีกนิดนึงบึ้มบัม3ปีโอ้ยพี่ทองมาน้อยแต่มานะโอ้โห600ครับ <laughs> โอ้พี่ทองนิดเดียวแต่โคตรเยอะ โอเคครับโอ้แล้วตัวคูณสูงซะด้วยครับจบที่คูณ30ครับเพื่อนๆสำหรับทุน180จบ 2,400 ครับใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย